เป็นจังไดสมานั่งอยู่นี่เฮ็ดคือมอยนี่ เป็นบ่นั่งเศร้าเมื่อยอยู่ คนแห่งเมื่อยสิบอกให้หึนได้เว้าดีๆแม่หมอฝรั่งนี่ปะเอาสมบ่ โอ้ โอ้ยเบาเท่านี้ก็สิหายบ่ คันเจ้าเมื่อยเจ้าก็นั่งเศร้าเมื่อยก่อน เจ้าจังเฮ็ดเวียกนั่งเมื่อยเศร้าเมื่อยก่อน เจ้าจังไปเฮ็ดเวียก มอยเลยใสเลยสิพาพ่อเลยให้สาวมอยสั่นๆให้สาวมอย เมียนอีหยังแหละสมามาตบหัวกันอยู่ซื่อก็มาตบหัวกันมึงเป็นบ้าเหรอ มันบ่แม่นว่ากูเป็นบ้า พลังเขาถามมึงว่า มึงหันเมื่อยถ้ามึงเมื่อยให้นั่งเศร้าเมื่อยก่อน บ่แม่นว่าเป็นบ้า บ่ บอกแล้วว่าสาวมอยกูก็งงเลยเว้ยเพราะฝรั่งก็เว้าแต่สิเว้า มันมันมันว่าให้เฮาเศร้าเมื่อยบ่เชียว เออมึงฟังดีๆแน่หูแต่กูหยะมึงหันเชียว มันถามมึงรู้ความหวังดีมันหักบังหวังดีนะหาบักฝรั่งอะ บ่จะบอกคอยเศร้าเมื่อยโอ้ยไผสิหูเนาะ แล้วว่านั่งสาวหมอยสาวหมอยมันก็งงแล้ว สิไปทางไหนเด้นี่ โอ้ว่าสิไปหาผู้ชาวอยู่น้องแตงอะนะ ไปทางไหนล่ะบ้านน้องแตง พุ่นพุ่นคือตะเวียงพุ่น โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ เออเออลืมอันมื้อหน้าเจ้าคันเจ้าเฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วเจ้าชาวมอยเด้อเอาขอบใจหลายๆไปก่อน